ไอ้น้อง ใส่เสื้อเหมือนกันเลย
ไอ้หนู
ฮะ
นี่มีคนฝากมา
มีหมวกนี่มีมีหมวกโขอยู่นี่
ฝากคุณหนูขู
โอเคแล้วไปเอาต่อเดี๋ยวต่อเดี๋ยวไปวิ่งได้ไหมไปวิ่งในห้องฟิตเนส
นี่ ฝากคุณหนูขูเมากันนะ
เห็นชัดไหม
นี่
โอเค
นี่
ลดความอ้วน
เอาโรตีอะไรมั่ง พ่อจนไปวิ่งแกแม่ไม่ต้องกิน
ลดลด ทุกคนขอถั่วให้ฟุกหน่อย อ้าว ลี่
ไม่ต้องให้
ลี่หยุดเลยนะ
หุบปาก
ทีนี้ก็
ดาดาดา
ให้
ทุกคนอย่าไปให้ตัวพี่ฟุก
ใครเพชรหมดแอดไลน์ <laughs> สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับนี่ฮะเรา พี เค กับน้องลินนะฮะน้องแค่ปลุกสิเดี๋ยว
อืม
เอาเอาผ้าสีม่วงออกก่อนจะได้เห็นเสื้อโข
เก็บ
โอเค โอเค เอา เอาเดี๋ยว หนึ่ง หนึ่งสองสาม โอเคหนึ่งสองสาม โอเค
ดู
สวัสดีสามพันห้าร้อยคนด้วยนะครับตอนนี้ดูผมอยู่
ทุกคนทำไมหนูแพ้พี่ฟุก
Like everybody else does.
คนดูน้องอยู่ตอนไหน
คนดูหนูหมื่นกว่านู่น
โอ้เยอะจัง
หมื่นกว่า ทำอะไร
โอเคเต้งเองเต้งเต้งนิดเดียวเอง เต้งนิดนึง เต้งนิดเดียวเอง ไม่ได้ทำอะไรเยอะแค่เต้งเองเต้งเต้งอย่างเงี้ยเต้งเต้งได้มาจากไอเบ๊ไอเบ๊ไอเบ๊สอ เบ๊สอมา ขอโทษ ขอโทษครับ ขอโทษ โอเคเต้นน่ารัก โอ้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  โอ้เต้นแล้วโอ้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  โอ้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  อะไรอะไรงอนงอนเนาะงอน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 เนาะ ทุกคนนะมีเด็กงอนครับโอ้
อืมงอน
โอ้โอ้ งององอโอ้งองอ หัวล้าง หัวล้างหัวล้างดีกัง โอ้นั่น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  หัวล้างดีกัง เฮ้ ดีกัง ดีกัง
ไม่ทำ
หัวล้าง
เฮ้ยว่าเวล
เอออะไรนะ เย้หายงอนแล้ว
เต้นลิงเต้นลิงไป เต้นลิง ถ้าแกกันที่นี่กันเราเด็กไปเลยครับ
สวัสดีทุกคนนะฮะ อยู่ในช่วงคนโสดแล้วกันนะครับ
Get there. No, I won't
น้องลิลลี่ฮะอย่าชูแขนสูงฮะ
like
ข้างๆเป็นจักรแลครับผม
everybody else does. Forget about your friends, they don't care where we go.
โย เก็บทรงหน่อยเก็บทรงหน่อยไป ยังยังยัง อาบน้ำบ้างนะน้องลินนะ
อะไรอ่ะ
คนอะไรขี้บ่นเป็นบ้าเลย
<laughs>
สวัสดีทุก มีเด็กงอนอีกแล้วนะฮะมีเด็กงอนอีกแล้วนะฮะ หน้าตาดีไม่พอหัวยังล้านอีก
อืม
<laughs> ทุกคนโยกไปโยกไปแล้ว เฮ้ย เต้นให้เหงื่อแตกแล้วนอนนะฮะน้ำไม่ต้องอาบ สวัสดีแม่ยกฟลุ๊คลี่ด้วยแล้วกันนะฮะ